บทที่ 13 หลอมสกัด ฮะ เท่าเอ้า ท่านก็เป็นคนพาเข้ามาเหมือนกันหรือ จังหวะที่โถงใหญ่เงียบลง เสียงหัวเราะชาราดังขึ้นหนึ่งเสียง ทำลายบรรยากาศที่เงียบสงัดลง เคลื่อนสายตาไปทางต้นเสียง เซียวเหยียนพบว่าเหนือแท่นยกพื้นชิดผนังด้านซ้ายมือของโถงใหญ่ ผู้สูงวัยในชุดนักปรุงโอสถจำนวนหนึ่งกำลังลุกขึ้นยืนด้วยรอยยิ้มร่า และได้ยินเสียงเมื่อครู่นั้น ก็เป็นเสียงของผู้สูงวัยที่ผมขาวโพลนคนหนึ่ง นั่นคือ เชี่ยมีเออร์ รองประธานสมาคม และเป็นอาจารย์ขององค์หญิงน้อย ยิ้มโบกมือทักผู้สูงวัยท่านนั้น เอ้าทัวเบือนหน้ามากระซิบกับเซียวเหยียน เซียวเหยียนผงกศีรษะ ไม่ต้องสนใจสายตาคนพวกนั้นหรอก สามารถกลายเป็นนักปรุงโอสถระดับ3ด้วยอายุเพียงเท่านี้ พวกเขาย่อมเป็นชนชั้นที่มีพรสวรรค์ล้ำเลิศ ยิงยโสบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นใครที่มีฝีมือด้อยกว่า พวกเขามักจะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่ คนหนุ่มสาวพอมีความสามารถเข้าหน่อย โดยมากแล้วก็มักจะเป็นเช่นนี้ เอาทัวชำเลืองชายหนุ่มสาวในกลุ่มนั้น ตบไหล่เซียวเหยียนพรางปลอบ เซียวเหยียนเพียงยิ้มไม่ได้เอ่ยคำ ตามข้าไปพบตาเฒ่าพวกนั้นก่อน คนเหล่านี้มีอิทธิพลบารมีในจักรวรรดิเจียมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เอ้าทัวพรางเดินนำหน้าไปทางยกพื้นสูง เซียวเหยียนรีรอนิดนึง แต่ก็ได้เดินตามไป เอาทัวก้าวยาวๆขึ้นแท่นยกพื้น สนทนาเฮฮากับผู้เฒ่าหลายคนที่ไว้ใกล้เคียงอยู่พักหนึ่ง ส่วนเซียวเหยียนยืนนิ่งสงบอยู่ด้านหลังมิได้แสดงท่าทีไปทักทายแต่อย่างใด เฒ่าเอา เนี่ยเหรอผู้เข้าแข่งขันจากเมืองเฮยเหยียนของท่านน่ะ หลังพูดคุยได้ครู่หนึ่ง ผู้สูงวัยผมขาวโพลนท่านนั้นมองมาที่เซียวเหยียนพลางยิ้ม ช้อนสายตาเล็กน้อย เซียวเหยียนเหลือบดูผู้สูงวัยที่มีตำแหน่งสูงในสมาคมนักปรุงโอสถ สวมชุดคลุมนักปรุงโอสถตัดเย็บอย่างประณีต ใบหน้าเหี่ยวย่นแฝงรอยยิ้มปรี่ ดวงตาขุ่นมัวที่พริ้มน้อยๆ ใช้แววสงบเย็นและอ่อนโยน นอกจากชุดยาวบนร่างที่แสดงถึงฐานะ และลายคลื่นสีเงินสี่ริ้วที่เปล่งประกายวิบวับนั้น คนผู้นี้ไม่ต่างจากผู้สูงวัยทั่วไปคนหนึ่ง หากไม่ได้วางมาดหน้าเกรงขามแต่อย่างใด ทว่าผู้สูงวัยที่แลดูธรรมดาสามัญเช่นนี้ กลับเป็นผู้กุมอำนาจเกือบครึ่งหนึ่งของสมาคมนักปรุงโอสถ ขณะที่เซียวเหยียนมองพินิจเจี้ยหมีเอออีกฝ่ายก็กำลังมองประเมินเขาเช่นเดียวกัน รูปลักษณ์ธรรมดา ปราศจากจุดเด่นพิเศษใดๆ หนึ่งเดียวที่สร้างความอัศจรรย์ให้แก่เซี่ยหมีเอออยู่บ้างก็คือสีหน้าสงบนิ่งของอีกฝ่าย สามารถรักษาท่าทีสงบเยือกเย็นไม่ลนลานภายใต้สายตาจับจ้องของนักปรุงโอสถระดับ4จำนวนหนึ่งได้ ความสุขุมรุ่มลึกนี้นับว่าหาได้ยากยิ่งในหมู่คนรุ่มหนุ่มสาว เขาชื่อเซียวเหยียนเหรอ ศักยภาพไม่เลว เอ้าทัวยิ้มพยักหน้าก่อนจะหันมาแนะนำอีกฝ่ายให้เซียวเหยียน ท่านผู้นี้คือรองประธานสมาคม ปรมาจารย์เซี่ยมีเออ คารวะท่านรองเซี่ยมีเออร์เซียวเหยียระบายยิ้มโค้งคำนับเซี่ยมีเออร์อย่างสุภาพ ฮ่าฮ่าพ่อหนุ่มหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้การแนะนำของเอ้าทัวเป็นโมฆะไปนะ ไม่เช่นนั้นเขาคงได้เสียหน้าแย่ชำเลืองตราระดับสองบนหน้าอกเซียวเหยียนแวบหนึ่งเซี่ยมีเออร์ส่ายหน้าอ่อนใจกับเอ้าทัวด้านข้างในการแข่งขันชิงชัยระดับนี้โดยปกตินักปรุงโอสถระดับสองนั้นยากจะเข้าถึงรอบ20คนด้วยซ้ำ ข้ามั่นใจว่าอย่างน้อยต้องผ่านการทดสอบนี้แน่เซียวเหยียนยักไหล่พลางบอก มีความมั่นใจก็ดีเพราะฝีมือของแต่ละคนในสาขานั้นแนะนำมาล้วนแต่แข็งแกร่งทั้งสิ้นดังนั้นการทดสอบภายในพวกเขาเราจึงมีความยากพอสมควรเซี่ยมีเอ้อผงกศีรษะยิ้มกล่าว ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เลย ฮะได้ใกล้เวลาแล้วเจ้าลงไปก่อนอีกเดี๋ยวจะเริ่มการทดสอบแล้วเซี่ยมีเอ้อยิ้มบอกเซียวเหยียนผงกศีรษะและหมุนกายเดินลงจากแท่นไปหยุดยืนอยู่ที่มุมหนึ่งอย่างสงบท่ามกลางสายตาจับจ้องของหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งกลางโถงใหญ่นั้น เฮ้อเท่าเอาเมืองเฮยเหยียนของเจ้าอย่างไรก็เป็นเมืองใหญ่จะหานักปรุงโอสถระดับ3ที่อ่อนวัยไม่ได้สักคนเลยหรือ มองดูเงาหลังของเซียวเหยียนเซี่ยมีเอ้อพึมพำกับเอ้าทัว ข้าเชื่อมั่นในตัวเขาสองมือสอดเข้าแขนเสื้อที่หลวมกว้างเอ้าทัวกล่าวด้วยรอยยิ้มปริ่ม เอ้ยตาเฒ่าเอ้ยถ้าคราวนี้พวกเจ้าไม่มีใครแสดงผลงานยอดเยี่ยมในงานชุมนุมเช่นนั้นก็อย่าโอดครวญเรื่องงบประมาณปีหน้าถูกปรับลดลงกันแล้วกัน เรื่องพวกนี้ข้าคงต้องทำตามหน้าที่สนิทกันแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์อันใดส่ายหน้าไปมาเซี่ยมีเอ้อกล่าวเอาทัวยิ้มผงกศีรษะไม่ยืดเยื้อกับหัวข้อนี้อีกต่อไป ได้เวลาแล้วเริ่มการทดสอบเถอะ สดับวาจาเซี่ยมีเอ้อไม่พูดมากอีกเบนสายตาไปยังกลุ่มคนด้านล่างชี้นิ้วไปทางซ้ายมือของโถงใหญ่บนฝาผนังด้านนั้นมีม่านผ้าสีดำห้อยลงมามากมาย ด้านหลังผ้าทุกผืนคือห้องเดี่ยวขนาดเล็กนั่นคือสนามทดสอบของพวกเจ้า เป็นที่รู้กันทั่วการหลอมสกัดวัตถุดิบสมุนไพรคือหนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการปรุงโอสถและการทดสอบครั้งนี้คือการทดสอบฝีมือการสกัดสมุนไพรของพวกเจ้าบนแท่นห้องเล็กทุกห้องจะเตรียมสมุนไพรสำหรับการทดสอบไว้พร้อมแล้วสิ่งที่ทำก็คือต้องหลอมสกัดสมุนไพรให้บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในเวลาที่กำหนด เมื่อเม็ดทรายไหลลงมาจนหมดคนที่ยังหลอมสกัดไม่เสร็จถือได้ว่าสอบตกส่วนคนที่หลอมสกัดสำเร็จพวกเขา ตาเฒ่าทั้งหลายนั้นในฐานะกรรมการจะทำการตรวจสอบหากวัตถุดิบของพวกเขานั้นสามารถสกัดออกมาไม่บรรลุผลที่เกณฑ์ที่ตั้งไว้ก็จะถือว่าสอบตกเช่นเดียวกันและผลลัพธ์ของการสอบตกก็ถือว่าหมดสิทธิ์การเข้าร่วมการแข่งขัน เซี่ยหมีเอ้อชี้นาฬิกาทรายบนโต๊ะกวาดมองพวกหนุ่มสาวด้านล่างพลางอธิบาย รับฟังเงื่อนไขที่โหดร้ายปานนี้พวกหนุ่มสาวด้านล่างต่างมองหน้ากันเว้นแต่ไม่กี่คนนั้นคนอื่นที่เหลือล้วนสีหน้าแปรเปลี่ยน กวาดมองเบื้องล่างช้าๆสายตาเซี่ยหมีเอ้อพลันหยุดนิ่งบนร่างกายเซียวเหยียนที่ยืนตรงมุมใดมุมหนึ่งนั้นอดตะลึงไม่ได้เมื่อแลเห็นสีหน้าเฉยเมยของเขานึกพึมพำในใจ หรือว่าเจ้าหนุ่มนี่ก็ยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง เอาละเริ่มได้ อย่าลืมดูนาฬิกาทรายด้วยเซี่ยหมีเอ้อตบมือและย้ายสายตาออกจากร่างของเซียวเหยียนผู้คนในโถงใหญ่เริ่มทยอยเดินไปทางซ้ายมือเป็นกลุ่มๆจากนั้นต่างคนต่างเลิกม่านดำเดินเข้าไป เซียวเหยียนแลหาม่านดำที่ไกลออกไปขณะจะเข้าไปด้านในเสียงหัวเราะดังขึ้นจากทางด้านหลังกลับทำให้เขาชะงักเท้าสีหน้าสงบนิ่งเมื่อเหลียวมองกลับมา อ้าวคิดไม่ถึงว่าสหายเซียวเหยียนจะเข้าร่วมการทดสอบภายในด้วย พวกเราช่างมีวาสนาต่อกันจริงๆหลิวหลิงยิ้มกล่าวขณะเดินเข้ามาใกล้เซียวเหยียนทว่ารอยยิ้มนั้นกลับทำให้เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยเซียวเหยียนเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง ถูกผู้อื่นลากเข้ามาให้ครบคนเท่านั้นละ สหายเซียวเหยียนเข้าใจผู้เล่นจริงๆแม้ท่านจะระดับไม่สูงแต่มีสิ่งมหัศจรรย์อย่างไฟวิเศษในครอบครองคิดว่าผลงานคงไม่ต่ำต้อยสายตาของหลิวหลิงวนเวียนอยู่หน้าเซียวเหยียนกล่าวตามสัตว์เขายังคงไม่หายสงสัยว่าเซียวเหยียนใช่มีไฟวิเศษจริงหรือไม่เพราะเรื่องนี้เป็นเพียงการคาดเดาของเขาเท่านั้นแม้เคยถามหน้าหรันเหยียนหลานมาแล้วแต่เรื่องส่วนตัวบางอย่างหน้าหรันเหยียนหลานกลับไม่ได้ตอบเขาตามความจริงเซียวเหยียนยักไหล่ไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธเพียงรับคำอย่างขอไปทีแล้วก็เลิกม่านดำเดินเข้าไปทิ้งให้หลิวหลิงยืนหน้านิ่วอยู่ที่เดิม พี่หลิว ยังไม่เข้าไปอีกหรือซุ้มเสียงดังกังวานใสดังขึ้นด้านหลังหลิวหลิงตามด้วยองค์หญิงน้อยแสนสวยเดินมาหาชำเลืองม่านที่เซียวเหยียนเข้าไปแวบหนึ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มหวาน เผอิญเจอคนรู้จักนะหากองค์หญิงน้อยสนใจข้าสามารถแนะนำได้นะยิ้มระมุนให้กับองค์หญิงหลิวหลิงเอ่ยตอบเบาๆอย่าเลยนักปรุงโอสถระดับสองข้าไม่ใช่คนที่มีไมตรีเช่นท่านองค์หญิงน้อยส่ายหน้าเนือนๆชัดเจนว่าไม่สนใจเซียวเหยียนจะอย่างไรเมื่อเทียบในฐานะแล้วความสามารถและรูปลักษณ์ของหลิวหลิงล้วนเหนือกว่าฝ่ายแรกอย่างเทียบไม่ติด ฮะก็แล้วแต่ท่านเถอะหลิวหลิงยิ้มกล่าวท่าทีไม่สนใจเซียวเหยียนขององค์หญิงน้อยนั้นกลับทำให้เขารู้สึกสะใจอยู่บ้างในคฤหาสน์ตระกูลหน้าหลันท่านผู้เฒ่าหน้าหลันให้ความสำคัญกับเซียวเหยียนปานนั้นทำให้หลิวหลิงถูกยกยอว่าเป็นอัจฉริยะมาตลอดค่อนข้างไม่สบอารมณ์ ข้าจะเข้าไปแล้วนะพี่หลิวอย่าแพ้ให้เขาเชียวล่ะ แล้วก็อย่าแพ้ข้าด้วยกระพริบตาหยอกล้อหลิวหลิงองค์หญิงน้อยผลุบเข้าไปหลังม่านอย่างว่องไวยิ้มพยักหน้าและเห็นโถงใหญ่ว่างเปล่าหลิวหลิงก็ไม่ร่ำไรเดินเข้าไปในม่านดำอย่างไม่เร่งไม่ช้าท่าทีเยือกเย็นนั้นทำให้เซี่ยหมีเออและคนอื่นๆบนพื้นแท่นยกพื้นนั้นผงกศีรษะชื่นชม การทดสอบครั้งนี้ตั้งโจทย์ได้ไม่เลวเลย การหลอมสกัดสมุนไพรไม่เพียงแต่จะเป็นขั้นตอนสำคัญในการปรุงโอสถ แต่ยังเป็นตัวชี้วัดความสามารถในการควบคุมกำลังไฟ การทดสอบเล็กๆนี้จะทำให้การประเมินความสามารถบางส่วนของเด็กพวกนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว มองดูโถงที่กว้างใหญ่นั้น เอาทัวหันมายิ้มกล่าวกับเซี่ยหมีเออเซี่ยหมีเออผงกศีรษะทรุดลงบนเก้าอี้ด้านข้าง ยกถ้วยชาขึ้นจิบคำหนึ่ง กล่าวด้วยรอยยิ้มปริ่ม ถัดจากนี้ พวกเราก็รอดูว่าใครจะหลอมสกัดวัตถุดิบออกมาได้บริสุทธิ์มากที่สุด เดินเข้าไปด้านหลังม่าน ห้องเล็กห้องหนึ่งปรากฏขึ้นในครรลองสายตาของเซียวเหยียน ห้องนั้นไม่กว้างนัก แต่สะอาดเรียบร้อย ริมผนังด้านหนึ่งตั้งแท่นศิลา เหนือแท่นมีนาฬิกาทราย และวัตถุดิบสมุนไพรหลายชนิดกองสุมอย่างเป็นระเบียบ เดินขึ้นข้างแท่น เซียวเหยียนเหลือบเห็นสมุนไพรสีดำหลายชนิด และหลายก้อน แววพิศวงผุดขึ้นในดวงตา ถึงกับเป็นใบวิญญาณไม้เหล็กที่ทนไฟที่สุด ถ้านำมาหลอมสกัดจะสิ้นเปลืองภาระกำลังเป็นอย่างมาก ตาแก่พวกนี้ไม่ยอมให้คนอื่นสบายเลยจริงๆ ส่ายหน้าไปมา เซียวเหยียนสะกิดแหวนบรรจุเบาๆ เตากลั่นโอสถสีแดงเข้มเตาหนึ่งปรากฏขึ้นบนแท่น หยิบใบวิญญาณไม้เหล็กต้นหนึ่งขึ้นมาไว้ในอุ้งมือ ครันมุ่นคิ้วเบาๆ เขากำลังคิดไม่ตกว่าจะใช้เพลิงบัวเขียวแก่นพิภพหรือไม่ ใคร่ครวญชั่วครู่ เซียวเหยียนส่ายหน้า เขาไม่อยากใช้ไพ่ตายของตัวเองตั้งแต่การทดสอบเริ่มต้น การใช้เพลิงบัวเขียวแก่นพิภพในการทดสอบที่เรียบง่ายเช่นนี้ ไม่ต่างจากการเชือดไก่ด้วยมีดฆ่าโค ดีดนิ้วมือเบาๆ ยาเม็ดสีม่วงเม็ดหนึ่งปรากฏขึ้นบนหว่างนิ้ว เซียวเหยียนโยนมันเข้าปาก เคี้ยว 2-3 ทีแล้วพ่นออกมา ฉับพลัน เปลวเพลิงสีม่วงกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งและถูกเซียวเหยียนกุมไว้กลางอุ้งมือ กลุ่มเปลวเพลิงสีม่วงกลุ่มนี้ เซียวเหยียนหัวเราะแผ่วเบา เพราะเคยกลืนกินเพลิงม่วงเข้าไป ดังนั้นเวลานี้เขาจึงควบคุมเปลวเพลิงชนิดนี้ได้อย่างช่ำชองเช่นเดียวกัน แม้จะยังไม่คล่องเท่าตอนควบคุมเพลิงเขียว แต่ใช้หลอมสกัดใบวิญญาณไม้เหล็กกลับไม่เป็นปัญหา ค่อยๆปล่อยพลังจิตวิญญาณออกมานอกร่าง บังคับเปลวเพลิงสีม่วงกลุ่มนี้เข้าสู่ในเตากลั่น ฉับพลันเตากลั่นเย็นเฉียบก็เริ่มร้อนระอุขึ้นมา เปลวเพลิงสีม่วงลุกโชนอยู่ภายใน มองดูเปลวเพลิงสีม่วงที่เจิดจ้า เซียวเหยียนยกมือ ใบวิญญาณไม้เหล็กในมือก็ถูกโยนลงเข้าเตากลั่น เปลวเพลิงสีม่วงรุกวาบ ปกคลุมมันเอาไว้ภายในและเริ่มแผดเผาอย่างรุนแรง10 นิ้วขยุ่มอยู่เบื้องหน้าอย่างว่องไว อึดใจถัดมาเซียวเหยียนที่ควบคุมได้คล่องขึ้นถึงกับหลับตาช้าๆ ทั้งหมดล้วนพึ่งพายานสัมผัส การควบคุมการเผาไหม้ของเปลวเพลิง เวลานี้นาฬิกาทรายบนแท่นเม็ดทรายก็กำลังไหลลงมาอย่างช้าๆ กลางโถงใหญ่ที่เงียบสงัด เซี่ยหมีเออและคนอื่นๆบนแท่นยกพื้นต่างนั่งหลับตาบนเก้าอี้เหนือโต๊ะเบื้องหน้าพวกเขา เม็ดทรายในนาฬิกาทรายกำลังค่อยๆไหลลง ความเงียบดำเนินอยู่นานเท่าใดไม่ทราบ เซี่ยหมีเออลืมตาก่อนเป็นคนแรก ชำเลืองนาฬิกาที่เหลือในทรายอยู่เกือบครึ่งหนึ่ง ขยับตัวเล็กน้อยพลางไอเบาๆ สอดคล้องเสียงไอของเซี่ยหมีเออเอาทัวและคนอื่นๆก็ลืมตาขึ้น หลังกวาดมองทั่วโถงใหญ่รอบหนึ่ง จึงกล่าวว่า ดูท่าว่าการทดสอบในครานี้คงยากมาก จนบัดนี้ยังไม่มีใครออกมาเลย คนที่มีฝีมือจะพยายามหลอมสกัดให้บริสุทธิ์เท่าที่จะทำได้ ส่วนคนที่ไร้ฝีมือกลับจะกลัดกลุ้มอยู่แค่ว่าจะหลอมสกัดอย่างไรให้ทันเวลาที่กำหนด ดังนั้นย่อมไม่มีใครออกมาในเวลาอันสั้นแน่เซี่ยหมีเอ้อยิ้มกล่าวเรียบๆท่านคิดว่าครานี้ใครจะทำคะแนนได้สูงสุดกัน เอ้าทัวผงกศีรษะยกถ้วยชาตรงขึ้นมาจิบคำหนึ่งก่อนยิ้มถาม ตอบยาก นิ้วมือเหี่ยวแห้งของเซี่ยวหมีเอ้อเคาะผนังพิงเบาๆ หลังนิ่งงันเล็กน้อยและกล่าวว่า เท่าที่ข้าดู หลิวหลิงมีความสามารถเป็นไปได้มากที่สุด พรสวรรค์ของเขาไม่ธรรมดา หลายปีนี้ยังร่ำเรียนวิชาของกูเหอได้เกือบ 3-4 ส่วน นี่เพียงพอจะทำให้เขาเหนือกว่าคนในวัยเดียวกันแล้ว เฮ้อ องค์หญิงน้อยก็ไม่อ่อนด้อยเช่นเดียวกัน ราชสำนักมีทุนหนาปานนั้น หากบอกว่าคราวนี้ไม่ได้ตระเตรียมไม้ตายให้นาง คงไม่มีใครเชื่อหรอก เอ้าทัวยิ้ม แม้พรสวรรค์ไม่เลว แต่ในแง่ประสบการณ์ นางยังด้อยกว่าหลิวหลิงมาก ถ้านางไม่ใช้ไม้ตายขั้นสูง หลิวหลิงก็คงสู้ไม่ได้ นี่เป็นการแค่ทดสอบเบื้องต้น โอกาสที่นางจะใช้ไม้ตายก็มีไม่มากนัก ดังนั้นโอกาสที่หลิวหลิงจะเป็นที่หนึ่งจึงมากที่สุด เอ่ยถึงศิษย์โปรด แววปลื้มปริ่มชายชัดบนใบหน้าเซี่ยหมี่เออ เอาทัวปลายมองห้องเล็กหลังม่านดำของเซียวเหยียน รำพึงในใจ ไม่รู้ว่าเจ้าหนุ่มเซียวเหยียนจะได้คะแนนเท่าใด หวังว่าจะไม่ต่ำเกินไป พรสวรรค์ของเขาเทียบเท่ากับหลิวหลิงและองค์หญิงน้อย ก็มิได้น้อยหน้ากัน อย่างไร เท่าเอ้า เจ้ายังมีความหวังอยู่หรือไง ความเคลื่อนไหวของเอ้าทัวแม้แต่เล็กน้อยก็ยังคงหนีไม่พ้นสายตาของเซี่ยหมี่เออยามนั้นได้แต่สายหน้าอ่อนใจ นักปรุงโอสถระดับสองคนหนึ่งต่อให้พรสวรรค์ดีเลิศปานใดก็ยากจะประชันขันแข่งกับนักปรุงโอสถระดับสามเหล่านี้ เอาทัวเพียงหัวเราะหาได้โต้แย้งอันใดกับเซี่ยหมี่เออสองมือวางบนตักรอคอยผลการทดสอบอย่างเงียบๆเห็นเอ้าทัวเงียบไปเซี่ยหมี่เออก็ไม่กล่าววาจาใดๆอีกผ่อนลมหายใจเฮือกนึงกวาดมองประตูที่โถงใหญ่พลางนับเวลาในใจ เมื่อเม็ดทรายไหลลงมาจนเหลือเพียง1 ใน 3 ส่วนม่านตาสีดำก็เคลื่อนไหวอย่างฉับพลันสายตาหลายคู่บนแท่นยกพื้นหันขวับจับจ้องที่ม่านดำผืนนั้นเขม็งแขนข้างหนึ่งยื่นออกมาจากม่านดำแล้วก็เลิกม่านขึ้นหนุ่มน้อยหน้าตาหล่อเหลาใบหน้าประดับรอยยิ้มเย็นก้างเท้าออกมา เป็นเขาจริงด้วยและเห็นหนุ่มน้อยร่างสูงเพรียวคนนั้นเอาทัวและคนอื่นๆตะลึงเล็กน้อยสบตากับเซี่ยหมีเอ้อแวบหนึ่งพลันส่ายหน้าถอนใจ ศิษย์ที่กูเหอสั่งสอนยังคงร้ายกาจไม่เบาหลิวหลิงก้าวย่างออกมาจากห้องเล็กๆจากนั้นหยุดยืนกลางโถงใหญ่ เงยหน้ามองเซี่ยหมีเออและคนอื่นๆบนแท่นยกผืนยิ้มแย้มบางๆก่อนโค้งกายอย่างสง่างามราวกับสุภาพบุรุษ หลังหลิวหลิงออกมาไม่นานเงาร่างอรชรที่ปราดเปรียวสายหนึ่งก็โลดเต้นออกมาจากหลังม่านอย่างรวดเร็วรอเมื่อนางพบว่าหลิวหลิงยืนอยู่กลางโถงก่อนแล้วดวงหน้างามชะแรมพันปรากฏแววผิดหวังขึ้นวูบเดินเอื่อยๆเดินถึงกลางห้องโถงบ่นงึมงำ พี่หลิวคิดไม่ถึงว่าท่านจะไวปานนี้ ฮะองค์หญิงน้อยก็ไม่ช้าหลิวหลิงพูดกลั้วหัวเราะ ถึงท่านจะไวกว่าข้าแต่วัตถุดิบที่หลอมสกัดออกมาอาจไม่บริสุทธิ์เท่าของข้าก็เป็นได้ชูกำปั้นขาวผ่องให้หลิวหลิงองค์หญิงน้อยแค่นเสียงกล่าวหลิวหลิงพยักหน้าเพียงยิ้มไม่ตอบคำ 2-3 นาทีสั้นๆหลังองค์หญิงน้อยออกมาหลังม่านดำที่เงียบกริบเรานั้นก็ราวกับเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ม่านดำถูกเลิกขึ้นติดต่อกันเงาคนทยอยโผล่ออกมาก่อนหยุดยืนที่กลางโถง13 คนแรกที่ออกมาจากม่านดำบริเวณหน้าอกล้วนประดับตานักปรุงโอสถระดับ3ชัดเจนว่าการหลอมกันลักษณะนี้พวกเขาเหนือกว่านักปรุงโอสถระดับ2มากนัก หลัง13คนนี้ปรากฏขึ้นไม่นานม่านดำผืนใดก็ไม่มีเลิกขึ้นอีกเลยจนกระทั่ง10 นาทีผ่านไปค่อยมีคนทยอยออกจากหลังม่านดำคนเหล่านี้ล้วนเป็นนักปรุงโอสถระดับ2ทั้งสิ้นเมื่อพวกนักปรุงโอสถระดับ2ที่เพิ่งออกมาและเห็นนักปรุงโอสถระดับ3 13คนยืนผายอกอยู่หน้ากลางโถงใหญ่ต่างพากันส่ายหน้ายิ้มคืนก่อนจะไปหยุดยืนในแถวหลังอย่างอับเฉาเห็นชัดว่าหลังจากการทดสอบในครานี้พวกเขาพอทราบคร่าวๆถึงความแตกต่างระหว่างตนเองกับผู้เข้าแข่งขันระดับตัวเก่งเหล่านี้แล้ว คอยหลังการเลิกขึ้นไม่หยุดหย่อนของม่านดำเม็ดทรายในนาฬิกาทรายก็หมดลงในทุกขณะทว่าหัวคิ้วของเอ้าทัวกลับขมวดแน่นเป็นปมเพราะจนบัดนี้เซียวเหยียนยังคงปราศจากวี่แวว เจ้าหนุ่มนั่นทำอะไรอยู่หรือยังหลอมสกัดไม่เสร็จกัน เป็นไปไม่ได้ด้วยความสามารถของเขาต่อให้หลอมสกัดได้ช้ากว่าพวกหลิวหลิงก็ไม่น่าจะรั้งท้ายเช่นนี้ ฝ่ามือบีบพนักเก้าอี้แน่นเอ้าทัวพึมพำอย่างรุ่มร้อน เฮ้อด้านข้างเซี่ยหมีเอ้อแลเห็นสหายกระวนกระวายอดถอนหายใจเฮือกหนึ่งไม่ได้พลางตบไหล่ปลอบใจ ยืนอยู่หน้าสุดของกลุ่มคนหลิวหลิงเหลียวมองทั่วโถงใหญ่ด้วยรอยยิ้มบางหลังจากไม่พบเห็นเงาร่างของเซียวเหยียนส่วนที่ลึกถุยในส่วนที่ลึกของดวงตาพลันปรากฏแววเย้ยหยันขึ้นหลังคอยหลันเคลื่อนผ่านของกาลเวลาโถงใหญ่ที่ว่างเปล่ากลับมาคราคร่ำอีกครั้งแต่ทุกคนยังคงรักษาความสงบสายตาแต่ละคู่ตรึงอยู่ที่ม่านดำซึ่งเซียวเหยียนเข้าไปในผืนนั้นโดยไม่ได้นัดหมายจวบจนบัดนี้ผู้เข้าร่วมการทดสอบเหลือเพียงเซียวเหยียนคนเดียวที่ยังไม่ออกมา เม็ดทรายในนาฬิกาทรายไหลพลูหัวคิ้วของเอ้าทัวขมวดแน่นจนแทบเป็นเส้นตรงแล้ว พี่หลิว เนี่ยเหรอสหายท่าน เหมือนจะยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ชำเลืองเอ้าทัวสีหน้าว้าวุ่นแวบหนึ่งอมหญิงน้อยเบือนหน้ามากระซิบกับหลิวหลิงยิ้มยิ้ม ฮะองค์หญิงน้อยท่านละถุยท่านล้อข้าเล่นแล้ว ข้ากับเขาเป็นเพียงพบหน้ากันไม่กี่คราเท่านั้น ยังห่างจากคำว่าสหายมากนะหลิวหลิงยิ้มกล่าวเสียงนุ่ม ก็จริงด้วยความสามารถและนิสัยถือดีของท่านเหมือนจะไม่เคยคบสหายที่ไร้ศักยภาพมาก่อนองค์หญิงน้อยยิ้มกล่าวในถ้อยคำกับแฝงในเสียดสีในสายตาของนางซึ่งมาจากราชสำนักที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีมีเพียงคนที่นางยอมรับในฝีมือเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติให้นางนับว่าเป็นสหายนักปรุงโอสถระดับสองที่ดูธรรมดาสามัญยังไม่เก่งพอที่ให้นางลดเกียรติลงไปคบหาหลิวหลิงยิงพยักหน้าสายตาชำเลืองม่านดำที่ปราศจากความเคลื่อนไหวในนั้นแวบหนึ่งพูดรอยยิ้มเยาะจากนั้นเบือนสายตาออกไม่ไปใส่ใจอีก เหนือแท่นยกพื้นเม็ดทรายในนาฬิกาทรายได้ไหลลงมาจนหมดสิ้นเห็นได้ชัดว่าเซียมีเออสายหน้าอ่อนใจเขาคิดไม่ถึงผู้เข้าแข่งขันที่เอาทัวร์แนะนำมาจะไม่ผ่านแม้แต่การทดสอบเบื้องต้นถอนใจเฮือกหนึ่งเขาลุกขึ้นเตรียมประกาศหมดเวลาการหลอมสกัด เอ้าทัวร์ด้านข้างรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของเซี่ยมีเออเช่นกันแต่เขาก็ไร้หนทางที่จะยับยั้งได้แต่ส่ายหน้ายังห่อเหี่ยวเอ็นพิงพนักเก้าอี้แงนมองเพดานพ่นลมหายใจยาวเหยียด เอาละทุกท่านข้าขอประกาศเวลา ขออภัยด้วย ข้าล่าช้าเล็กน้อย ก่อนเซี่ยมีเออจะประกาศหมดเวลาปรากฏซุ้มเสียงราบเรียบดังลอดออกมาจากม่านดำผืนสุดท้ายฉับพลันเงาดำสายหนึ่งเลิกม่านขึ้นและก้าวยาวๆออกมาโค้งกายให้เซี่ยมีเออที่ยืนตะลึงอยู่บนแท่นยกพื้น โอ้ย สดับเสียงที่ราบเรียบนี้เอาทัวรีบก้มลงมองเห็นเซียวเหยียนเดินออกจากม่านดำอย่างลุกลนเล็กน้อยศิลายักษ์ในใจได้วางลงในที่สุด จู่ๆคิดไม่ถึงเลยยังอุตส่าห์ออกมาทันชั่ววูบสุดท้ายพอดีแต่วัตถุดิบที่สกัดเร่งสกัดเช่นนี้เกรงว่าคุณภาพคงไม่ดีเท่าไรกระมังมองดูเซียวเหยียนที่เพิ่งออกมาองค์หญิงน้อยบ่นพึมพำไม่ดีก็คัดออกไปนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่งานชุมนุมมีผู้เข้าแข่งขันสุดคณานับขาดไปคนจะเป็นไรหลิวหลิงหลีตามมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งขณะยิ้มกล่าวยืนเหนือแท่นยกผืนเซี่ยหมีเอ้อชำเลืองเซียวเหยียนแวบหนึ่งก่อนจะเหลียวหน้ามามองเอ้าทัวที่ถอนใจโล่งอกนึกในใจ เฮ้อแม้จะออกมาทันเวลาแต่ดูจากการท่าทีที่รุกลี้ลุกลนของเขาเกรงว่าผลงานคงไม่ดีมักเท่าเท่าเอ้าเอ้ยช่างน่าสงสารซะจริงเบื้องหน้ากลับมาเซี่ยหมีเอ้อตบมือดึงเส้นสายตาที่จับจ้องเซียวเหยียนอย่างพิศวงเหล่านั้นกลับมากระแอมคำหนึ่งและเอ่ยเสียงขรึม ในเมื่อทุกคนออกมากันครบแล้ว เช่นนั้นก็เริ่มการตรวจสอบได้ จบคำเสี่ยหมีเออขึ้นหน้าสองก้าว ตลบเปิดผ้าสีดำผืนหนึ่งเหนือแท่นสูง เผยเห็นเครื่องจักรที่ส่องประกายเงาวับเครื่องหนึ่ง นี่คือเครื่องวัดค่าความบริสุทธิ์ที่ทางสมาคมนักปรุงโอสถเชิญนักหลอมชื่อดังจำนวนหนึ่งจัดสร้างขึ้น มันสามารถตรวจสอบระดับความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบที่เจ้าหลอมสกัดได้ เสี่ยหมีเออรูปเครื่องจักรสีดำเป็นเงานั้น ชี้ตรงไปที่ส่วนแอ่งเว้า ตรงนี้คือที่วางวัตถุดิบที่จะตรวจสอบ พูดจบก็ชี้ไปที่จอภาพ บนนั้นมีอักขระกระพริบอยู่ตลอดเวลา และตรงนี้คือจอแสดงค่าความบริสุทธิ์ 10 คะแนนสูงสุด 1 คะแนนต่ำสุด 4 คะแนนผ่านเกณฑ์ เอาละ ตอนนี้เอาใบวิญญาณไม้เหล็กที่พระเจ้าหลอมสกัดมาวางลงไป จำไว้ ก่อนวางพวกเจ้าต้องบอกก่อนว่าหลอมสกัดกี่ครั้ง การหลอมสกัดวัตถุดิบนั้น ระดับความยากของแต่ละครั้งจะสูงขึ้นหลายเท่าจากครั้งก่อนหน้า ตัวอย่างเช่นการหลอมสกัดใบวิญญาณไม้เหล็กนี้ ต่อให้ระดับฝีมืออย่างเซี่ยมีเออร์อย่างดีก็ทำได้แค่หลอมสกัดซ้ำๆ10 ครั้งเท่านั้น ถ้ามากกว่านั้นกลับจะไม่เกิดประโยชน์อันใด เริ่มได้ เซี่ยหมีเออร์ตบมือเบาๆ ปรมาจารย์นักปรุงโอสถระดับ4กลุ่มนั้นต่างลุกขึ้นจากเก้าอี้มารับเครื่องวัด และรอชมคะแนนด้วยความสนใจ หลังจบคำพูดของเซี่ยหมีเออร์นั้น กลุ่มคนในโถงใหญ่ต่างสบตากัน นักปรุงโอสถระดับ3ที่อยู่แถวหน้าคนหนึ่งกัดฟันเดินออกมานำขวดหยกที่บรรจุใบวิญญาณไม้เหล็กออกมาจากแหวนบรรจุ วางบนแอ่นเว้า ก่อนจะกล่าวเสียงอ่อนน้อมกับเซี่ยหมีเออร์ด้านบน ท่านรองประธานสมาคม ความสามารถของข้าเพียงหลอมสกัดใบวิญญาณไม้เหล็กได้3 ครั้งเท่านั้น เซี่ยหมีเออร์ผงกศีรษะเล็กน้อย สามารถนำใบไม้เหล็กวิญญาณมาหลอมสกัดได้สำเร็จ3 ครั้ง จัดเป็นผลงานที่ไม่เลวแล้ว ตามการประเมินของเขา ค่าความบริสุทธิ์ของบุรุษหนุ่มผู้นี้ น่าจะอยู่ประมาณ5 คะแนน ไม่ผิดจากเซี่ยหมีเออร์คาดการเอาไว้ หลังจากแสงสว่างบนเครื่องจักรกระพริบหลายครั้ง บนจอภาพพลันแสดงอักขระเลข5ขนาดใหญ่ขึ้นมา 5 คะแนน ผ่านการทดสอบ ยินดีด้วย และเห็นตัวเลขสีแดงสดนั้นเซี่ยหมีเออร์พยักหน้ายิ้มกล่าว คนต่อไป 4 คะแนน ผ่าน นักปรุงโอสถระดับ2คนหนึ่งถูกผลักเข้าไปไม่ถึงอึดใจ จอภาพกระพริบอักขระเลข4ทำให้เขาพ่นลมหายใจยืดยาวพลางตบหน้าอกอย่างโล่งใจ ก่อนจะผลุบไปยืนทางด้านหนึ่ง คนต่อไป 5 คะแนน ผ่าน คนต่อไป 3 คะแนน ตก หลังผู้ประสบความสำเร็จหลายคน ในที่สุดก็มีนักปรุงโอสถระดับ2คนหนึ่งที่โชคไม่ดี ถอยกลับด้วยสีหน้าละห้อย เวียนมาถึงหลิวหลิงในที่สุด เขามาถึงด้านข้างเครื่องวัดอย่างเยือกเย็น ท่ามกลางสายตาจับจ้องของทุกคนนำขวดหยกออกมาจากแหวนบรรจุ วางลงที่กึ่งกลางแอ่งเว้าอย่างเบามือ เงยหน้ายิ้มบอกเซี่ยหมีเออ ผู้เยาว์มีฝีมือจำกัด เพียงหลอมได้เพียง5 ครั้งหลิวหลิงกล่าวจบผู้คนในโถงใหญ่ตกตะลึงในทันทีตามด้วยเสียงฮือฮาไม่เพียงคนที่อยู่ด้านล่างกระทั่งเซี่ยมีเออด้านบนก็อดจะสบตาแวบหนึ่งอย่างอัศจรรย์มิได้การหลอมสกัดใบไม้วิญญาณเหล็กได้ถึง5 ครั้งอย่างน้อยต้องเป็นนักปรุงโอสถระดับ3จึงจะสามารถทำได้ถอนหายใจแผ่วเบาเซี่ยมีเออมองจับจอภาพเขม็งตรงนั้นหลังแสงสว่างกระพริบได้ชั่วครู่ปรากฏอักขระเลข7ขนาดใหญ่7 คะแนนยินดีด้วยผ่านแล้วเซี่ยมีเออยิ้มบอกหลิวหลิงอมยิ้มจากนั้นหลบไปยืนทางหนึ่งสายตาลอบชำเลืองมองเซียวเหยียนที่กำลังยืนหลับตาพักผ่อนอยู่ด้านหลังมีผลงานอันร้อนแรงของหลิวหลิงเช่นนี้การตรวจสอบของรายถัดมาจึงจืดชืดอย่างไม่ต้องสงสัยการหลอมสกัดแค่2 ครั้ง3 ครั้งเหล่านั้นยากจะสร้างความหวั่นไหวอันใดต่อพวกเซี่ยหมีเออได้จวบจนเวียนถึงองค์หญิงน้อยความจืดชืดเมื่อครู่ถูกทำลายสาวน้อยที่ค่อนข้างเยาว์วัยผู้นี้กลับหลอมสกัดใบไม้วิญญาณเหล็กได้ถึง5 ครั้งเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากความแตกต่างด้านประสบการณ์คะแนนที่นางได้จึงต่ำกว่าหลิวหลิง 0.5 หลังจากองค์หญิงน้อยยังมีผู้เข้าแข่งขันฝีมือไม่ธรรมดาอีกหลายคนที่ได้6 คะแนนทว่าเมื่อเทียบกับหลิวหลิงแล้วยังคงด้อยกว่าเล็กน้อยจากสถานการณ์ที่เห็นผลคะแนนสูงสุดในครั้งนี้คล้ายว่าจะเป็นของหลิวหลิงแน่นอนแล้ว บริเวณกึ่งกลางโถงใหญ่เริ่มโล่งขึ้นเรื่อยๆไม่ช้าก็เหลือแค่เซียวเหยียนยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนั้น เซียวเหยียน เหยียนเซียวไม่ต้องเหยียนเซียวดิเหยียนเซียวถึงตาเจ้าแล้วและเห็นเซียวเหยียนเปิดตาปิดตาล้อ <laughs> และเห็นเซียวเหยียนปิดตาเหมือนนอนหลับเซียมีเออร้องเร่งอย่างระอาใจสดับส่งเสียงร้องเล่นเซียวเหยียนลืมตาช้าๆกวาดมองเอื่อยเฉยรอบหนึ่งก่อนตรึงสายตาที่หลิวหลิงที่กำลังยิ้มเยาะ ระบายยิ้มชืดชาจากนั้นส่งสายตาปลอบประโลมไปให้เอ้าทัวที่ปั้นหน้าสุดเครียด ก้าวยาวๆขึ้นไปบนบันไดหลายครั้นเซียวเหยียนหยุดเท้าที่ด้านข้างเครื่องวัดเอาขวดหยกบรรจุผงแป้งที่หลอมสกัดได้จากใบวิญญาณไม้เหล็กออกจากแหวนบรรจุโยนลงไปตรงกึ่งกลางแอ่งเว้าท่ามกลางสายตาอึ้งงันของพวกซี่หมีเออ เจ้าหนุ่ม เจ้าหลอมสกัดได้กี่ครั้ง และเห็นเซียวเหยียนยืนก้มหน้าคล้ายมีท่าทีจะไม่เปิดปากพูดเซี่ยหมีเออได้แต่เป็นฝ่ายสอบถามเอง กี่ครั้งเหรอมุ่นคิ้วเล็กน้อยเซียวเหยียนนิ่งคิดก่อนจะตอบน้ำเสียงไม่แน่ใจ เหมือนจะ8 ครั้งกระมังเงียบกริบโถงใหญ่เปลี่ยนเป็นสงัดวังเวงราวกับป่าช้าในพริบตา เฮ้อ เจ้าคนโง่วาจาเช่นนี้ยังกล้าพูดส่งเดชสะอึกกับคำพูดเซียวเหยียนเช่นนี้องค์หญิงน้อยอดแค่นหัวเราะไม่ได้นางไม่เชื่อหรอกว่านักปรุงโอสถระดับ2คนหนึ่งจะมีความสามารถในการหลอมสกัดใบวิญญาณไม้เหล็กได้ถึง8 ครั้งทว่ารอยยิ้มเยาะบนดวงหน้าขององค์หญิงน้อยนั้นยังไม่ทันได้จางหายก็พลันแข็งค้างในพริบตาเพราะว่าบนจอภาพของเครื่องวัดค่าความบริสุทธิ์อักขระเลข9สีแดงแสบตาค่อยๆปรากฏขึ้น 9 คะแนน และเห็นอักขระสีแดงสด ชั่วขณะนั้นเซียมีเออร์พลันรู้สึกหัวใจของตนบีบเกร็งขึ้นมาอย่างรุนแรง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอกันในบทถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ